ดูว่าจะรับความรวยดังขนาดไหน เอาสาธุดังๆเบาแล้วเกินดังๆหน่อย อีกครั้งหนึ่ง มาคิดจะกูดคราวนี้กลับไปรวยไหมล่ะ น่าชื่นใจจริง
โอ้ยชื่นใจรวยทุกคนแน่นอนเลย
ๆเอานั่งลงนั่งอย่างนี้นะ
มันต้องแบบนี้แหละมันต้องแบบนี้
มองที่หลวงพี่กับเจ้าที่ว่าท่านหยิบกระเป๋าของใครยกมือขึ้นนั่งลงนั่งลง ยังไม่ออกไปไหนนะจนกว่าจะรับกระเป๋าคืนทั้งหมด ยังไม่ออกไปไหนทำเวลานิดนึงของใครยกมือขึ้น อย่าเพิ่งออกไปไหนนะไม่ได้บังคับแต่ว่าปกป้องทรัพย์สินกันของเรายกมือขึ้น ถ้ารับแล้วไม่ใช่ให้ส่งคืน เอ้าทำเวลานิดนึง รอบนี้หลวงปู่พักนะเพราะว่าด้วยหลวงปู่พักฉันพระทหารเพลจริงๆรอบนี้พิเศษและพิเศษปกติท่านพักแหละนะครับตอนนี้นะครับรอบนี้หลวงปู่พักแหละนะครับ เอ้าทำเวลานิดนึง อธิบายไปนิดนึงหลังจากที่รับกระเป๋าคืน ใครสมทบบุญสร้างตึกสงฆ์อาพาธตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทรับพยัญกับพระปิตามหาราชนะเดี๋ยว เดี๋ยวรับกระเป๋าคืนก่อนอ่ะยังไม่ต้องขยับเข้ามาเดี๋ยวสับสนกันดูกระเป๋าก่อน นะครับรับกระเป๋าคืนก่อนจะได้ไม่สับสนกัน อ้าวนั่งลงนั่งลงนั่งลง ใบไหนไม่รับถือว่าสละสิทธิ์เดี๋ยวดูก่อน
นักบุญยังต่อแถวเข้ามาถวายน้ำได้นะจ๊ะ
อ่ะของใครยกมือขึ้น
เหลือเวลาตรงนี้อีกประมาณสามสิบนาทีท่านใดที่จะร่วมถวายน้ำต่อรอยพระบาทโหลละหนึ่งร้อยบาทตอนนี้ไปที่หนึ่งพันสามร้อยโหลแล้วจ้ะ
อ่ะของใครของใครยกมือขึ้น นะครับ
หนึ่งพันสามร้อยโหลท่านใดที่จะร่วมปิดบารมีนะเหลือประมาณเจ็ดร้อยโหลเนี่ยจะสำเร็จไหมน้ำดื่มไม่มีสักขวดเดียวเลย
เออ และก็สำหรับบางคนที่ถามถามหาเหรียญหลวงปู่เขียน โคศกในฐานให้เป็นศิษย์ รุ่นเบญจภาคีนะสร้างหอสมุดหลวงปู่เขียน
ทำยังไงกันดีวันนี้เดินทางขึ้นมาเป็นแสนแสนคน
นะครับมีอยู่เหรียญ
ทำยังไงกันดี
ใครอยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของก็กระซิบถามโฆษกได้
นักบุญจ๋าเรียนเชิญนะคะ เราเป็นคนดีต้องดื่มน้ำใสคนใส่ใจต้องดื่มน้ำดี
เดี๋ยวจะลองดูว่าใคร